สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็สวัสดีครูตุ๊กตาพี่เสมาด้วยนะคะ ก็ค่ะ หนูชื่อชนการค่ะ พี่เสมา ก็ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ในฐานะที่เป็นครูที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดของสพท ก็คือเป็นการ อ่า คือของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีทุกระดับเลยค่ะก็มีตั้งแต่อนุบาลนะคะ ประถมแล้วก็มัธยมค่ะ มหนึ่งถึงมหกเลย นั้นการจัดการเรียนรู้ก็จะหลากหลายมากๆนะคะ และก็ต้องเป็นไปตามระบอบระยะเวลานะคะ ของ ของสพท.ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดทั้งหมดนะคะ มีการวัดความรู้ของนักเรียนอนุบาล วัดการอ่านนักเรียนประถมนะคะ มีการสอบ โอเน็ต ของปหก มสาม มหก นะคะ ก็อันนี้เล่าโดยภาพรวมของโรงเรียนก่อน โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีนักเรียนทั้งหมดประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน คนค่ะ ถ้าจากทั้งหมดนะคะ ทีนี้ก็ อ่า หนูมาวัน อ่า ย้าย ย้ายมาจากโรงเรียนมัธยมนะคะ ก็ย้าย ย้ายมาที่โรงเรียนวัดเขียนเขต แล้วก็เขาก็บอกว่าโรงเรียนของ โรงเรียนวัดเขียนเขตเนี่ยก็ ใช้ระบบ Constructionism ด้วย ตอนนั้นก็คืองงมาก เรียนครูมาโดยตรง อ่า Constructionism ก็ได้ยินผ่านๆตามหลักการการจัดการเรียนรู้แล้วมันคืออะไรนะคะ ยังไม่เคยสัมผัสอะไรเลยแบบมางงๆ ทีนี้ก็ ก็ทางนะคะ ทางดารุณก็มีการให้ความรู้เป็น Facilitator นะคะ แล้วก็พาก็แต่หนูไปไม่ทันที่ที่ไปที่ลำปางนะคะ ที่ไปเที่ยวบ้านคุณ ไปเที่ยวไปเที่ยวที่ลำปาง <laughs> หนูก็ยังไม่ไปไม่ทันรุ่นนั้น แต่ว่าได้มาจับจริงๆ เพราะว่า โรงเรียนวัดเขียนเขตเนี่ยเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากพี่ใหญ่สุดของโรงเรียนก่อน ก็คือระดับม.ปลายค่ะ พี่เสมาก็ ระดับม.ปลายก็ม.สี่ ม.ห้า ม.หก นะคะ ก็เราจะมีสองแผนการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจนก็คือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นวัตกรรม แล้วก็ห้องเรียนอีกแผนการเรียนหนึ่งก็จะเป็นอ่าคณิตอังกฤษ ทีนี้ก็ อ่าก็โรงเรียนอ่ะก็เริ่มต้นจากให้กลุ่มพี่ใหญ่ก่อนให้ครูนะคะ ออกแบบการจัดการเรียนรู้เลยว่าเราจะเอาจัดการเรียนรู้ที่ต้องแบกเนื้อหาทั้งหมด ของตามหลักสูตรกระทรวงเนี่ยค่ะ แล้วจะเอาสอนโดยทฤษฎี Constructionism เนี่ยสอนยังไง ก็ให้ทำแผนจัดการเรียนรู้ออกมาเลยนะคะ ในแต่ละรายวิชาทุกวิชาก็สอนตามแนวจัดการเรียนรู้นั้น ซึ่งก็ เริ่มต้นรุ่นที่หนึ่ง แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะจนมาประมาณรุ่นที่ห้าจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็พอภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือปีการศึกษาแรกที่ใหญ่สุดแล้วหลังจากนั้นปีการศึกษาที่สองนะคะก็เริ่มให้ครูทุกคนในโรงเรียนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะคะโดย ใช้ Constructionism เนี่ยเข้าไปอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ของโรงเรียนวัดเขียนเขตทีนี้ก็เนื่องจากว่า อ่าเน็กเองนะคะขอเน็กเองเนี่ยเป็นครูวิทยาศาสตร์แล้วก็ม.ปลายเนี่ยเราจะมาเริ่มยังไงดีให้เข้มข้นจริงๆนะคะก็เลย ทางท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่าน ผู้ช่วย ทางด้านวิชาการตอนนั้นก็เลยบอกว่าเราก็จะไปจับสอดคล้องเลยว่านักเรียนเนี่ยจะต้องสร้างนวัตกรรมขึ้นมาแล้วก็ใช้ทฤษฎี Constructionism เนี่ยเข้าไปก็คือครูเนี่ยสอน ออกมาแล้วให้นักเรียนเนี่ยจะต้องมีผลงานหนึ่งชิ้นโอ้โหโจทย์ยากมากสำหรับนักเรียนแล้วก็ครูตอนนั้นว่า เราจะทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยมีนวัตกรรมออกมาอย่างครูวิทย์เราก็จะคุ้นเคยว่าโอเคเราก็จะต้องได้โครงงานได้โปรเจกต์ออกมาหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นครูภาษาไทยหรือครูภาษาอังกฤษเนี่ยการที่จะได้โปรเจกต์ออกมาทุกคนงงงงกันหมดนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ เราก็ได้ออกมาค่ะโดยการแนะนำโดยการมี facilitator ที่ดีนะคะจากทางโรงเรียนดารุณแล้วก็จากทางผู้สนับสนุนของเรานะคะ ก็ให้ให้ปรึกให้การคำปรึกษาตลอดเวลานะคะจนสุดท้ายแล้วนักเรียนของเราในปีแรกก็ตะขุกตะขักมากแต่ก็ได้ผลงานออกมาแล้วก็ใช้กระบวนการว่า โยนปัญหาเข้าไปก่อนนะคะว่าปัญหาเนี่ยเอานักเรียนเนี่ยจะต้องการทำ นวัตกรรม ได้ขอยกตัวอย่างที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะคะเพื่อเพื่อให้ เอ่อเพื่อให้ เพื่อให้ครูสาขาอื่นๆหรือว่าเราฟังแบบอะไรโปรเจกต์กับวิทย์มันก็มาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นต้องการ present สวนในวรรณคดีในป่าหิมพานต์ จะทำอย่างไรอันนี้ก็โยนเข้าไปปุ๊บนักเรียนกลุ่มที่มีความสนใจด้านนี้นะคะก็เอ่อเขาก็เขาก็เริ่มสืบค้นค้นหาแล้วก็มี reflection เนื่องจากว่าตอนนั้นก็เราก็ให้เป็น เข้าเข้าจับคู่กับวิชาที่เป็นงานวิจัย ไอ เอส นะคะซึ่งเป็นการสืบค้นอยู่แล้วก็ได้ได้ผลงาน ได้ผลงานแบบนักเรียนออกมาก็มา present ให้กับทางทางโรงเรียนดรุณแล้วก็เชิญครูเชิญวิทยากรอาจารย์มหาลัยอะค่ะเข้าไปร่วม reflect ในทุกๆปีการศึกษานั้นถ้านักเรียนตอนอยู่ม สี่นะคะตอนนักเรียนม สี่ซึ่งเป็นปีแรกนักเรียนเขาก็จะได้หัวข้อ ก่อน แล้วก็จะมี reflect เล็กๆในทุกรายสัปดาห์จากครูนะคะ แล้วก็พอจบปีการศึกษาก็จะมี reflect จากทางบริษัทไทยคมนะคะ ทางโรงเรียนดารุณก็เชิญอาจารย์มา แล้วก็ทางอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ราชมงคลธัญบุรีนะคะ ก็มาร่วม reflect แล้วก็นักเรียนก็ไปพัฒนาผลงานชิ้นงานของเขานะคะ ก็ม ห้า ก็พัฒนาชิ้นงานต่อเปิดเทอมมาทุกรายสัปดาห์ค่ะ จบปีการศึกษาม ห้า ก็ reflect อีกนะคะ ก็ reflect ทั้งม สี่ ว่าหัวข้อเป็นยังไงของน้องม สี่ และพี่ม ห้า นะคะ เขาก็ reflect ออกมาด้วยว่าเป็นยังไงพัฒนาจนถึงรุ่นที่สามนะคะ ก็วน loop แต่ว่าม หก เนี่ยนักเรียนจะต้องมีชิ้นงานแล้วก็ present ออกมาว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็สร้างนวัตกรรมออกมานั้นน่ะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ใช้ ก็พัฒนาชิ้นงานออกมาได้นะคะ ซึ่งก็เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่านักเรียนที่เราเน้นหนักในการจัดการเรียนรู้แบบ construction อ่ะเขาจะมี เขาจะมีการคิดที่แตกต่างออกไปจากนักเรียนอีกอีกห้องหนึ่งซึ่งเราก็ได้ทดลองสองห้องเทียบกันนะคะ อีกห้องหนึ่งใช้แต่ว่าให้เป็นแบบชิ้นงานเล็กๆ แล้วก็มีการพัฒนาแบบอ่าให้จบเป็นจบเป็นเทอมๆไปกับอ่าห้องห้องนักเรียนห้อง construction ของเราเนี่ยเขาก็จะแบบว่า ก็จะพัฒนาต่อเนื่องไปสามปีเลย ซึ่งนักเรียนในกลุ่มกลุ่มที่ทดลอง <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มทดลองนะคะ เป็นกลุ่มที่แบบทดลองแบบเน้นหนัก เขาก็จะมีมีกระบวนการคิดที่เห็นชัด แล้วก็เวลาที่เอาไปใช้ เอาไปใช้ในมหาลัยอะค่ะ คือเขาก็จะมีความคิดที่ต่าง ตั้งแต่การเข้าเข้าเรียนในระดับมหาลัยอะค่ะ เหมือนว่าอาจารย์แล้วก็มหาลัยเนี่ยเขาก็จะสนใจนักเรียนกลุ่มที่อ่า ใช้ portfolio ใช่ไหมคะในการยื่นก็จะบอกว่ามีกระบวนการเรียนรู้แบบนี้ แล้วก็ได้ผลงานนวัตกรรมออกมา ก็จะมีความสนใจมากกว่า แต่ว่ามันจะหนักกับนักเรียนมากนะคะ ในอ่านี้ก็จะแชร์ประสบการณ์เน้นว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้อง สร้างนวัตกรรมด้วย แล้วก็ แล้วก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ สอบ โอเน็ต แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ในระบบควบคู่กันไปด้วยค่ะ เพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยนักเรียนก็แบบเรียนเขาก็จะต้องแบบมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วเขาก็จะต้องเก็บเนื้อหาที่จะเข้าไป
ไม่ทำไมมันจะเป็น
สอบเข้าไปเรียนต่อในระดับมหาลัยมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นจุดแตกต่างนะคะว่าถ้าบริบทของโรงเรียนดารุณเขาก็จะเป็นบริบทอีกอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะที่ไม่มีการไม่มีการวัดจากสพท.แล้วก็ไม่มีหลักสูตรที่แบบ
คุณแม่
อ่าของกระทรวงที่จะมาจะมา
แม่ดูนี่ทำไม
จะมาเน้นหนักตรงนี้นะคะ
แม่ทำไมในนี้มันมันไม่มี ยูทูบ
ขอเวลานอกอันนี้ไงลูก ค่ะ <laughs> มีมีตัวตัวเล็กมามาปั่นป่วนนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ขอขอแชร์ประสบการณ์วันนี้นะคะ เล็กๆในมุมมองของโรงเรียนที่ที่มีการจัดการเรียนรู้แบบนี้
ว่าทำ แม่มันเป็นอะไร
แล้วก็ได้นักเรียนที่แบบ
แม่ทำไมมันเป็นแบบ
มีคุณภาพออกไปนะคะ ค่ะ
ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
โอเค
แบบมือ
อันนี้จบแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แล้ว
จบแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณน้องน้องเน็กนะ
น้องเน็กค่ะ
น้องเน็กจ้ะ โอเค ก็ เห็นภาพนะ ที่มีความพยายามตั้งแต่เริ่มที่ไม่เข้าใจ Constructionism เลย ค่อยๆเรียนรู้ แต่พี่ตกใจคำโยนปัญหาเข้าไปเนี่ย โอ้โห ดูแล้วเด็กๆ หรือเพื่อนร่วมงานก็คง
อืม
โอ้โห ปัญหาช่างหนักหน่วง เดี๋ยว เดี๋ยวน้องลูกนัดเนี่ยจะต้องมาเคลียร์คำว่าโยนปัญหาเนี่ยรับยังไง
<chuckles>
เพราะฉะนั้น
<chuckles> ค่ะ
คนอื่นๆมีคำถามของ
แม่มันไม่ได้เสียเลย
เอ่อ เอ่อ ของครูน้องชนการไหมครับ
ไม่ได้เสียเลย
พี่ตุ๊กตามีมีคำถามหนึ่งนะคะ น้องเนกสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
ค่ะก็พี่ฟังเรื่องของปีแรกๆอ่ะที่บอกว่าพอบอกปีที่สองปุ๊บครูทุกคนต้องออกแบบแผนการสอนแล้วก็เอองงกันหมด
ค่ะ ใช่
<laughs> หลังจากคำว่างงกันหมดพี่พี่นึกภาพไม่ออกพี่มาจากโรงเรียนที่เล็กมากเนาะในโรงเรียนที่ขนาดไซส์นักเรียน
<chuckles>
สองสามพันคน แล้วคุณครูงงกันหมดจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่เหมือนฉับพลันแบบนั้นนะคะอยากให้ น้องเน็กเล่าให้ฟังว่าเออตอนนั้นคุณครูเขาเขามี ความคิดยังไงบ้างในความสับสนนั้นแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ที่ทำให้ให้ขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าต่อเพราะว่าความงงกันหมดไม่ใช่ความรู้สึกบวกแน่นอนอ่ะมัน
<chuckles>
กังวลเนาะค่ะอยากให้แชร์นิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนั้นทางโรงเรียนก็จัดจัดอบรมให้คุณครูเลยค่ะสองวัน ก็สองวันก็คืออ่าทุกทุกปีการศึกษาตั้งแต่ปีที่สองนะคะ ก็คือจัดอบรมที่โรงเรียนหนึ่งวัน ก็จะเป็นการให้ความรู้ทฤษฎีก่อนค่ะ แล้วก็อ่าให้คุณครูเนี่ยกลับไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารก็จะมีการเรียกเก็บมาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุก อ่าทั้งตลอดปีการศึกษาก็คือเราดีไซน์การจัดการเรียนรู้โดยใช้ construction เนี่ยหนึ่ง หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็อ่าก็ผู้บริหารท่านก็ท่านก็จะเรียกตรวจเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่คือการภาคทฤษฎี แล้วพอวันที่สองอะค่ะ เราก็จะ อ่าภายใต้การสนับสนุนนะคะ <laughs> เราก็จะพาคุณครูเนี่ยไปโรงเรียนที่เขามีการจัดการเรียนรู้แบบนี้ค่ะ ก็จะพาไปไปที่ไป ไปสัมมนา อ่าภายนอกนะคะ แล้วก็ไปที่โรงเรียนก็ปีแรกก็จะไป เอ่อไปที่โรงเรียนที่เชียงใหม่ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอปีต่อมาก็จะมีการ การเหมือนเป็นการสัมมนาค่ะว่าการสัมมนาว่าอ่ะเรา เป็นแนวทางใหม่หลังจากปีแรกที่ครูนำไปใช้แล้วใช่ไหมคะพอกลับมาไปดูว่าครูแต่ละวิชาเขามีการจัดการเรียนการสอนยังไงแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงแล้วก็กลับมาพอปีที่สามก็จะมีการสัมมนาว่า แล้ว นอกจากว่าที่เราออกแบบแล้วเนี่ยนอกจากโรงเรียนสันกำแพงที่เราไปแล้วเนี่ยก็เราจะใช้กระบวนการใดๆบ้างเพื่อมา support ให้นักเรียนน่ะรู้จัก การคิดแบบ constructionism อะค่ะ ก็จะมีมาเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะก็ ครูก็ตกใจก็ไม่บวกก็ไม่ใช่ความรู้สึกบวกอะค่ะก็แบบเป็นความรู้สึกแบบ
อืม
อ่ะแต่ว่าเราก็ต้องทำก็ต้องทำพอทำเสร็จก็ก็ทุกคนก็งงใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยแต่พอไปเห็นพอวันแรกทฤษฎีเสร็จวันที่สองเราไปเห็นโรงเรียนว่าอ๋อโรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้เราก็สามารถเอามาเชื่อมโยงกับการจัดการเรียนรู้ที่เราทำอยู่ปัจจุบันได้แต่ว่าเราเพิ่มกระบวนการบางอย่างเข้าไปอย่างเช่นถ้า
อืม อืม
จัดการจัดการเรียนรู้ของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ reflect ต่อเนื่องอะค่ะครูตุกตาก็คือ reflect หน่วยนี้การเรียนรู้นี้ก็จบไปแต่ว่าถ้า
ค่ะ
construct เราจะแบบ reflect ต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็คือเราก็เพิ่มกระบวนการสรุปขมวดปมตรงนั้นเข้าไป เพิ่มค่ะพอปีที่สามปีที่สี่มาก็เริ่มคุ้นชินค่ะทุกคนก็เรียนรู้ที่จะโอเค construction มันไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่เราเข้าใจกันเลยว่านี่มันทำใหม่นะมันได้งานเพิ่มนะมันคือมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเพียงแต่เพิ่มกระบวนการบางอย่างเข้าไปเพื่อให้เพื่อให้การเรียนรู้มันมันขมวดปมมากขึ้นค่ะ
อืม อืม ขอบคุณมากค่ะฟังแล้วได้ยินว่าว่าท่ามกลางเวลาต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงของคุณครูสิ่งที่ที่โรงเรียนทำคือให้ตัวอย่าง ให้ความรู้สร้างสร้าง เหมือนให้เห็นภาพว่าจะผนวกกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วยังไง เหมือนความรู้มันก็ช่วยให้เราค่อยๆเดินไปข้างหน้าแล้วในที่สุดก็พบว่าอ๋อมันช่วยให้เราทำได้
ค่ะ
ชัดเจนขึ้นคมชัดขึ้นจากสิ่งที่ที่เราทำอยู่แล้วในบางหลายๆอย่างอันนี้ถูกต้องไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก็ชัดชัดมากขึ้นแล้วก็เพิ่มเพิ่มขบวนการแบบเข้าไปอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเราก็จะแบบ อืมมันก็จะแบบ เหมือนพัฒนาได้สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะน้องเน็ก
ครับท่านอื่นมีอะไรจะถามครูเน็กบ้างไหมครับ อ่าถ้าไม่มีอย่างนี้ยังพอมีเวลาเนาะเมื่อกี้พี่ได้ยินคุณเอกบอกว่าปัญหาอุปสรรคตัวหนึ่งที่ที่ อาจจะยังไม่ไม่ทำให้ตรงนี้เนี่ยไปได้ไกลก็คือโทษทีนะ มีคำว่ากรอบของสพทแล้วก็ไปอ้างอิงว่าโรงเรียนดรุณเนี่ยอาจจะไปได้เร็วเพราะว่าไม่มีกรอบตรงจุดนี้ คำถามก็คือพี่คิดว่าในวงนี้คงมีครูอยู่เยอะแล้วหนูออกนอกกรอบยังไงที่ถึงทำมาได้ปัจจุบันนี้หรือยังอยู่ในกรอบแหละแต่ค่อยๆเลาะขอบกรอบไปเรื่อยๆแชร์หน่อยสิจ๊ะ
อืม ก็คือยัง เอ่อ จะบอกว่าไงคะไม่ได้ออกนอกกรอบค่ะเพียงแต่ว่าคือสพทเขามีหลักสูตรมีระยะเวลามีไทม์ไลน์ของเขาว่าว่านักเรียนและครูจะต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะมีหลักสูตรเนื้อหาว่า อ่ามีเนื้อหาอะไรบ้างเราก็ใช้หลักสูตรตรงนั้นนะคะแต่เพิ่มกระบวนการ construction อะเข้าไปในหลักสูตรแล้วก็ ทำให้แบบมันมันคือความรู้ที่นักเรียนมีแต่ก่อนเนี่ยอาจแบบอาจจะ เป็นความรู้ที่ครูก็ออกแบบอยู่แล้วเน้นกระบวนการคิดอยู่แล้วซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ construction เข้าไปแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปที่เมื่อกี้ว่ามันจะมีส่วนท้ายของ construction ที่นักเรียนอ่ะจะต้องสามารถขมวดปมความรู้ให้เป็นความรู้เป็น mindset ของตัวเองให้ได้ใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะที่เราแบบเพิ่มเข้าไปเหมือนแบบตอนนี้อัดอยู่ในกรอบแบบแน่นเปรี้ยเลยค่ะ
โอเคจ้ะคุณแสงเดือนรู้สึกว่าจะมีคำถามเชิญเลยครับ
อ่าจริงๆไม่มีคำถามนะคะก็ มาดูน้องเน็กค่ะก็อยู่โรงเรียนวัดเขียนเขตนะคะ อย่างนี้ค่ะคือ
สวัสดีค่ะท่านรองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คือจริงๆแล้วจะมาให้กำลังใจอ่าพี่เสมานะคะแล้วก็คุณครูทุกตาและคุณครูทุกท่านนะคะจริงๆก็เคยไปอ่าได้ไปกับน้อง น้องแหม่มน้องวิน้องอาร์ตเมื่อคราวที่แล้วนะคะก็อ่ากลับมาก็ยังคง เสียดายที่น้องแหม่มก็ได้ย้ายเนาะก็เลยฝากน้องเน็กนะคะที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์แต่นี้ในฐานะที่ก็ ของเป็นสปทนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนวัดเขียนเขตเนี่ยก็รับโครงการของ ที่ใช้แนวกระบวนการแบบนี้นะคะก็ถือว่านักเรียนที่จบไปอะค่ะก็ ไปเรียนต่อโดยใช้ portfolio หรือใช้ผลงานตรงที่นักเรียนได้ใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้แบบนี้แหละค่ะ ซึ่งมันมันถือว่าเป็นโอกาสให้กับลูกๆของเรานักเรียนของเราอะค่ะลูกศิษย์ของเราที่จะไปเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้โดยที่มีผลงานมีชิ้นงานหรือมี นวัตกรรมที่นักเรียนได้สร้างขึ้นมาจากการที่นักเรียนได้นำเสนอเรียนรู้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะคะพอพูดถึงพอพอพูดถึงสปทเนี่ยจริงๆเรามีโครงการตามสปทก็คือว่าหนึ่งโครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรมค่ะหนึ่งโครงงานหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรมก็คือว่าทุกห้องเรียนจะต้องมีโครงงานนะคะก็ สอดคล้องกับทางของสพฐแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็สามารถที่ทำให้นักเรียนนะคะสร้างนวัตกรรมขึ้นมาได้นะคะซึ่งไม่ไม่ไม่เฉพาะที่เป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะก็จะเป็น หลายๆกลุ่มสาระนะคะก็ ขอบคุณนะคะก็เลยมาร่วมฟังแล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะ
โอเคขอบคุณท่านท่านรองแสงเดือนมากนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ลูกเอ่อ ลูกทีมของคุณครูแสงเดือนเนี่ยไม่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
จะจะเป็นเอ่อคนที่เข้ามาต่อจากน้องที่ที่ได้ย้ายโอเคก็ตอนนั้นตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ผมได้มีประเด็นอันหนึ่งคือที่ครูเอ่อน้องเน้นเนี่ยบอกได้โยนปัญหาต่างๆเข้าไปเพื่อให้เขาเป็นเรื่อง
ค่ะ
project base น้องนัทหนูจะต้องมาอธิบายว่าเอ่อปัญหาที่คุณครูโยนมาให้เนี่ยหนูรับยังไงหนูได้เรียนรู้ยังไงและชีวิตนี้มีความสุขกับปัญหาที่ครูโยนมาไหมเชิญน้องนัทวิลาสินีจ้ะ